สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไอ Umhomecar วันนี้ไอจะพาทุกคนไปเที่ยวกันแบบ Exclusive กันกลางทะเล เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็น และต่อด้วยตกหมึกในยามค่ำคืน เดี๋ยวเราไปชมกันว่าการเที่ยวแบบครอบครัว Umhomecar ของเราในครั้งนี้ มันจะสนุกสุดมันแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เราถึงวิหารนาจาก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนจะมากราบไหว้พวกสายมูเตลูจะมาขอเรื่องงาน แล้วในปีนี้ถ้าใครปีชงสามารถมาไหว้กับไหว้ขอพรตรงนี้ได้นะคะ เราไปชมด้านในกัน
ไอปีชงนี้ต้องมาขอเลย นี่ครับของเอ้ย ระฆัง ก่อนที่เราจะไปอยู่กลางทะเลเนี่ยกองทัพของเราก็ต้องเดินด้วยท้องครับตอนนี้เราก็มากินร้านอาหารที่ชื่อว่าเชฟป้อมครับเป็นร้านอาหารป่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆเผ็ดแบบสุดๆเลยครับถ้าใครชอบนี่ที่นี่เลยทีเด็ดจริงๆสิ่งที่ทุกคนรอใคร ขึ้นเรือกัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเราจะไปขึ้นเรือยอชต์กันไปเฉลิมฉลองกันกลางทะเลดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ตกดินช่วงเย็นต่อด้วยตกหมึกในตอนกลางคืนครับทุกคน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนแรกเลยครับว่า รู้สึกยังไงกับครอบครัว Umhomecar ของเราแล้วก็รู้สึกยังไงกับทริปนี้ ระดับผู้บัญชาการหัวจ่ายของเรานี่ก็คือบอส <laughs> ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
จะไปเล่นลิเกซะเลย
<laughs> นี่ก็คือบอสอัมของเรานะครับระดับผู้บัญชาการหัวจ่ายเลย
สวัสดีครับ
อยากให้บอสอัมพูดหน่อยครับความรู้สึกกับครอบครัว Umhomecar ที่มาเที่ยวกันในทริปนี้
เป้าหมายสูงสุดนะครับคือการทำให้พนักงานทุกคนมีความสุข นะครับ เรื่องยอดขายเป็นเรื่องรองลงมาแต่ด่านะเรื่องยอดขายก็ด่าอยู่ถ้าไม่มียอดก็ด่านะครับ <laughs> แต่ที่สำคัญอยากให้ทุกคนมีความสุขที่นี่คือบ้านที่ไม่ได้หลังใหญ่แต่รับประกันความอบอุ่นแล้วกันนะครับ
เราไป
เนี่ยแก้วนี้
ระดับหัวจ่ายกันนะลองลงมาสัมภาษณ์นะครับความรู้สึกที่อยู่กับครอบครัว Umhomecar รู้สึกไงบ้าง
ครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้อยู่กับน้องไม้นะครับ ความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ แล้วก็มีผู้บริหารที่ดีนะครับ ดูแลใจใส่น้องๆเป็นอย่างดีมากนะยังไงก็ใครนะครับที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาแล้วเจอคนดีๆแบบไม้อะหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราไปสัมภาษณ์ระดับผู้จัดการกันบ้างดีกว่า นี่ อันนี้เป็นพิเศษเลยนะ ผู้จัดการสาขาระยองมาเองเลยครับ
สวัสดีค่ะต่ายนะคะ เป็นตัวแทนของระยองทริปนี้สนุกแน่นอนค่ะ
เป็นระดับ top sales ของระยองครับ โอ้โห เขาคนนี้นี่สร้างยอดขายให้สาขาระยองถล่มทลายไปเลยครับ นั่นก็คือคุณนนท์
สวัสดีครับนนท์ Umhomecar ครับมีความสุขมาก ๆ ที่ได้มา เที่ยวเรือยอชต์ทริปนี้กับ การฉลอง ยอดขายญาติฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
หลอกยอด
รถสวยรถดีคุณภาพ Umhomecar ครับ 0625259950 เซลนนท์ยินดีบริการครับ
เราถึงกิจกรรมดำน้ำเราไปหลังเรือนี้โอ้โหบรรยากาศสนุกสุดมันจริงๆครับ
กิจกรรมยามค่ำคืนค่ะ ได้ปลาหมึกหรือยัง
แป๊บนึงจะได้แล้วอีกนิดนึง ก็ขึ้นมาจากเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูสภาพสนุกสนานเฮฮากันมาเลยครับดู นี่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วครับบางคนทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสนุกของวันพรุ่งนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงไปครับ ก่อนเราจะกลับไป ทำงานต่อเราต้อง มาดื่มด่ำกับบรรยากาศให้ถึงที่สุดนี่เราจะไปกิน ปลาหมึกสดๆที่นี่ก็คืออัมมนิคาเฟ่ อากาศที่นี่สวย อาหารน่ากิน
พี่ครับ เอาหมดเลยพี่ทุกอย่างเลยเนี่ย
คุณไหมเล่นเล่นแรงไหม เนี่ยอย่างนี้กูเดินมา นี่กูเดินมาว่าไงนะพนักงานว่าไงนะ คุณไหมหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คุณไม้ไปแหละถ้าคุณไม้โอ๊ย
ขาดไม่ได้ครับ กระเทียม กระเทียม พี่ครับขอพริกน้ำปลาหน่อยครับ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบครัวของเรา Umhomecar ก็จะกลับไป ทำงานกันต่อ ไปหารถคุณภาพดีๆ มาให้ลูกค้าทุกๆท่านที่รอพวกเราอยู่นะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเจ้าตัวนี้เราก็ไม่สามารถเดินทางมาได้ครับ เราต้องขอขอบคุณเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ตัวรถปี 2013 ของเราคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้ ถ้าใครอยากได้คันนี้เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่เพจร้านของเรารถมือ 2 ฟรีดาวน์ Umhomecar หรือติดต่อหาไอซ์ 097 229 3857 คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณบอสอัมเป็นอย่างมากที่ให้พวกเราได้มีความสุข แล้วก็ลูกค้าทุกท่านครับ สนับสนุนเราเลือกซื้อรถมือ 2 ที่ดีที่สุดกับเรานะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วย กดกระดิ่งกิ๊ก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 ไปเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอจะมารีวิวรถให้ชม ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย